วันนี้มาตะลุยร้านนี่ร้านแบบผลิตภัณฑ์ชุมชนชาวไทยใหญ่นะเพื่อนนะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าถูกใจนี่ฮะนี่นี่ก็คือยำผักยำผักอ่า เหมาะอ่าแต่ว่าคุณป้าจะนักตัวผักกาดผักบุ้งให้นะครับ อ่า
เต้าหู้ด้วย
อันนี้ตัวนะครับ นี่นะครับนี่อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องการแต่นะครับเพราะว่ามีผักบุ้งแต่แต่เราก็เอา เอาเอาเพราะเราชอบกินนี่ที่มันแปลกๆนะและที่เป็นเต้าหู้ถ้าเนี้ยเป็นเต้าหู้ที่สำหรับอบสำหรับทอด อันนี้เอาไว้ต้มจะแตกต่างกันนะครับเพื่อน
เออ เออ อ๋อ
เนื้อสัมผัสก็จะต่างกันออกไป
อืม
นี่แล้วก็ของกินต่างๆนานานะนี่เลยนะครับถั่วพูองค์ถั่วพูอุ่นเลือกไปได้เลยนะครับตอนนี้แต่ตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ สี่สิบบาทนะครับอ่านี่นะครับ
อ่าถือไว้ก่อนนะคะ
สี่สิบบาทนะครับอ่ามีอย่างห้องนะฮะมีของกินมากมายเลยลูกค้าเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ อ่า ไล่ดูเป็นยางเป็นยางไปนะครับ อันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่ก็คือชา อ้าวมีปลาเล็กปลาน้อยนี่นะครับ สนใจตรงไหนก็ลองมาดูนะครับเพื่อนๆอ่าคนจ่ายสตางค์ไปได้ป่ะครับพี่แอน
เยี่ยมเลยค่ะ ได้แล้วสองอย่างนะคะ
อ่า
เต้าหู้ยี้ก็อร่อยนะคะอร่อยมากเลยเต้าหู้ยี้กินกับข้าวก็ได้เอาใส่ในน้ำจิ้มก็อร่อยมาก
อือฮึ มาเดี๋ยวเดินดูเล่นๆนะครับอ่านี่นะครับ สนุกสนานทางไป
นี่มีหม่าล่าด้วยนะคะเนี่ย
ผงมาล่า
อันนี้พริกผงหม่าล่าเนี่ยอันนี้เผ็ด เผ็ดแล้วมันมีหนึ่งบวกหนึ่งที่แบบเผ็ดน้อย
นี่ไง
เอออ่า
นี่ก็เป็นน้ำซุป
และนี่ก็เป็นน้ำซุปนะคะ
ซุปมาล่า
ซุปหม่าล่านี่เห็นแบบหนึ่งนี่อันนี้เอาใส่ในซุปนี่นี่นะคะ
นี่ อย่าไปยืนอย่าไปจำเขาขึ้นมาอย่าไปจำเขาขึ้นมา อ่านี่ก็จะเป็นถั่วนะครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นเนี่ยก็
อันนี้เป็น
ยำนิ่งเน่งยำ
ยำเนงยำนะคะอ่า
อ่า นี่อันนี้เป็นกาแฟนะครับเพื่อน
เอออันนี้ชาอ่ากาแฟ
อ้าว อ่า นี่นะครับ
อร่อยเราเคยกินแล้วอร่อยมากค่ะเข้มข้นเข้มข้นนะคะ
นี่ มาครับ และนี่ก็จะเป็นตัวของสบู่สมุนไพรหรือว่าอย่างต่างๆนะอันนี้ธนาคาร
หลายอย่าง มีธนาคารด้วยตัวนะคะอ๋อ
อ่าครับอันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆอ่ามาอุดหนุนกันได้นะครับ
โอ้
อ่าดูแต่ตาเขาจะไปจับของเขานะ
เนียนก็มีนะคะเนียนอืม
เตือนเขานะครับใน มีกงนะครับกงสติ๊กด้วยนะครับ
อืม
มีกะปิอันนี้คือกะปินะครับอันนี้คือกะปิ
อืม
อ่านี่นะครับ ลองมาดูได้นะครับ
อันนี้อันอย่างนี้
อืม อะไรเอ่ยนะครับผมมวยเทนยัง
เออ เออ
อันนี้ นี่ กะปินะพี่กะปิ อ่า
หมายถึงว่าเอาแกะกินได้เลย
อืม
เอาไปผสมกับกันไม่ได้เนาะ
อ่า นี่
น้ำพริกกะปิเออ
อืมอันนี้นะพี่กะปิ ที่เขาต้องสอบถามคนที่เพิ่นเคยอยากกินเนาะตอนนี้เรากำลังรออยู่ว่า
อืม
มันมีคนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะ แอนกันละอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้น่าจะเป็นพริกหนุ่ม
อันนี้น่า เออ
เอออันนี้น่าจะเป็นพริกหนุ่มนะครับเออ
เออ อ่านดูแลวเออน้ำพริกหนุ่ม
เอออย่าไปซื้อเขาแล้วซื้อบัตรที่ซื้อจะไปจับของเขาอ่านะครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะฮะกับร้านไทยใหญ่นะครับเพื่อนๆของเพียบเลยของเพียบเลยนะครับ